สวัสดีค่ะ Teaw Germany Channel นะคะ หรือว่าแต้วนะคะ แต้วอยู่เยอรมันมาแล้วนานนานแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นเองนะคะ มันยังมีคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะที่แต้วบอกวันนั้นเลยบอกว่าวันนั้นไม่ได้สระผมไม่ได้อาบน้ำอะไรคือรีบทำคลิปมากๆเลยค่ะ ก็เลยดูโทรมๆไปนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะคะเพื่อนๆมันประเด็นมันอยู่ที่ว่า เขาจะมาพูดเกี่ยวกับว่าเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ หมายถึงเจาะตรงเลยค่ะว่าอีสานนะคะคอนเทนต์แบบอีสานคอนเทนต์แบบ แนะนำผู้หญิงไทยให้หาผู้ชายรวยๆหรือว่า ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่คลิปนี้คลิปนั้นหมายถึงนะคะหมายถึงคลิปนั้นที่แต้วทำคลิปออกไป เพราะว่ามีเพื่อนคนไทยนะคะที่ติดตามในช่องแต้วนะคะแล้วก็เขามีปัญหาค่ะคือบอกว่าเขาก็คือกำลังคบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็เขาอยากจะรู้ว่าคนนั้นน่ะฐานะเป็นยังไงดีไหมนะคะที่เขาจะคบต่อไป นะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่เกี่ยวกับฐานะแต่ถามจริงๆคือว่า คุณอยากจะคบกับ ขอทานไหม นะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะ พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกได้ดีได้ดิบได้ดีทั้งนั้น ไม่ว่าคนไทยเองก็สนับสนุนให้ลูกสาวเขาเนี่ยนะคะได้กับ ทำงานรับราชการหรือว่า มีการศึกษาหรือว่า คือแล้วแต่อะค่ะคือมีฐานะนะคะมีฐานะเพื่ออะไรเพื่อว่า ผู้หญิงที่เราแต่งงานไอ้ผู้หญิงที่แต่งงานไปด้วยเนี่ยเขาจะได้ช่วยเหลือลูกสาวเราได้เต็มที่เราจะได้หมดห่วงในฐานะพ่อแม่นะคะในฐานะพ่อแม่คือแต้วมีลูกแล้วเนี่ยหนึ่งคนนะคะ แล้ว ในความคิดของแต้วนะคะคือเขาอยากจะมองหาผู้ที่มีฐานะกว่าเขาอะมันก็โอเคแล้วนะคะ อย่างน้อยซะเขามาอยู่ที่นี่นะคะแต้วก็ไม่ได้แฟนร่ำรวยแฟนแต้วตัวเองแต้วก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต้วก็ยังต้องทำงานนะคะแต้วต้องทำงานนะคะบอกไว้ตรงๆเลยว่าแต้วต้องทำงานนะคะแต้วทำงานเยอะมากนะคะแต้วไม่ได้เกาะฝรั่งกินเหมือนกับหลายๆคนที่พูดออกมานะคะทำไมแต้วถึงทำคลิปในลักษณะนั้นเพราะว่าบางคนไทยไม่รู้ไง ว่าเงินเดือนของเขา แล้วแต่ทั่วทุกคนน่ะมันได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะ อย่าง อาจจะมีคนไทยนะคะที่จบการศึกษาจากปริญญาตรีมาแล้วอยากคิดจากมาทำงานที่เยอรมันนะคะเขาก็ต้องรู้เลยแล้วว่าอาชีพเหล่านั้นน่ะเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะคะสาวอีสานบางคนไม่โง่นะคะแต่อยู่ที่นี่มาร่วมแล้ว22ปีนะคะร่วมแล้ว22ปีนะคะไม่ใช่มาผ่านๆแล้วก็ไปอยู่มาแล้ว22ปี เพราะฉะนั้น มีทั้งสาวอีสาน มีทั้งสาวใต้ มีทั้งสาวเหนือค่ะ สารพัดไม่ใช่เฉพาะ สาวอีสานเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ที่นี่อ่ะฮะอาจจะเป็นส่วนใหญ่ที่เออเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเนี่ยหน้าตาของสาวอีสานนี่คือสเปคสาว ของผู้ชายฝรั่งนั่นเองนะคะที่ส่วนมากแล้ว สาวอีสานจะมาอยู่ตรงนี้กันเยอะนะคะสเปคของฝรั่งคืออะไรก็คือแบบมีโหนกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโหนกมีดั้งเล็กๆเพราะว่าของเขาไม่มีนั่นเองนะคะ อือฮึ ถามว่า แล้ว คนอีสานผิดตรงไหน ตรงนี้ต้องอยากรู้คนอีสานผิดตรงไหน เอ้าคนอีสานมันเขาไม่ได้ผิดนะคะเพื่อนๆเขาก็อยากได้ดีเขาดิ้นรนเขา หลายคนอีสานนะคะที่ได้ดีได้ดีไม่ว่าจะเป็น ลูกครึ่งอย่างน้องอะไรอะน้องลิซ่าอ้าวน้องลิซ่าก็คนอีสานอีสานบุรีรัมย์เต้าก็มาจากบุรีรัมย์แล้วไงนะคะไม่ว่าจะเป็น หลายคนหลายแห่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวอีสานนะคะชาวคนไทยก็มาจากพื้นเพก็มาจากคนอีสานทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆถามว่าทำไมแล้วต้องมองคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ชายนะคะ เต้าก็อยากถามกลับเหมือนกันนะคะผู้ชายเหล่านั้นน่ะ ถ้าเกิดแบบว่ายังไงล่ะ คุณ จะเอาไหมอะ จะเอาไหมผู้หญิงที่มีลูกแล้วอะ คุณสามารถแต่งงานกับเขาได้ไหม นะคะ หลายมองหลายมุมมองที่เต้าเห็นส่วนใหญ่นะคะผู้ชายได้ผู้หญิงไทยตั้งแต่อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะพูดตรงๆเลยว่าผู้ชายไทยไม่ใช่ทุกคนนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ผู้ชายไทยทุกคน หลายคนแล้วที่ผู้ชายไทยอ่ะ หลายคนนะคะไม่ใช่ทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้กับผู้หญิงไทยแล้วนะแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วอ่ะหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็ผู้หญิงตั้งท้องใครรับผิดชอบล่ะใครรับผิดชอบพูดสิใครรับผิดชอบผู้ชายเปิด ไปเลยค่ะไปหนีไปไหนไม่รู้ผู้หญิงเป็นคนรับผิดชอบลูกแล้วลูกไปตรงไหนอะคะลูกไปตรงไหนไปหายายหาพ่อหาแม่ แม่ต้องเลี้ยงแล้วเอาเงินไปจากไหน ผู้ชายเคยรับรู้ปัญหาของผู้หญิงสำหรับผู้หญิงมือสองตรงนี้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง ถามถ้ามีคน รักผู้หญิงมือสองจริงแต่ว่าไม่มีทางหรอกค่ะมีส่วนน้อยมากเลยที่เขาจะแต่งงานกับผู้หญิงมือสองของประเทศไทยนะคะเพราะว่า เต้ารู้จักผู้ชายมาเยอะเนาะผู้ชายมาเยอะเราเปรียบเทียบกันคือแถบฝรั่งเนี่ยคือเขาไม่แคร์ไงเขาไม่แฟร์เต้าก็เป็นลูกเต้าก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อยู่ที่นี่เต้าได้แต่งงานนะคะแต่อยู่เมืองไทยเต้าคิดว่าเต้าไม่ได้แต่งงานแน่นอนนะคะเพราะผู้ชายไง ปัญหาของผู้ชายไทยคือ ผ่านมาแล้วกี่คนล่ะ มีลูกแล้วจะแต่งงานไปเพื่ออะไร แล้วผู้หญิงเรานะคะ ผู้หญิงเราบอกไว้เลยว่า ทุกคนเกือบทุกคนอยากแต่งงาน อยากมีผู้ชายที่มารับผิดชอบนะคะ ผู้หญิงทุกคนไม่ได้เก่งกันทุกคนนะคะแต้วก็คนหนึ่งที่ไม่ได้เก่ง แต่แต้วทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ย้ำนะคะ ว่าแฟนแต้วไม่เคยส่งเสียแต้วและไม่เคยมาเลี้ยงแต้ว ทุกบาททุกสตางค์แต้วเลี้ยงของแต้วเอง แล้วยังเผื่อเผื่อไปให้แฟนบางครั้งด้วยนะคะ พูดกันตรงนี้เลยนะคะ ถามว่าแต้วทำงานอะไรแต้วทำงานเป็นแคชเชียร์ แล้วอย่างอื่นแต้วก็ยังมีปล่อยเงินกู้บ้างนะ แล้วก็ ทำร้านอาหาร นะคะ ทุกอย่างที่แต้วทุกบาทที่แต้วได้ทำงานด้วยสมองของคนอีสานค่ะแต้วภูมิใจในคนอีสานนะคะ สรุปนะคะ แล้ว คลิปหน้าแต้วจะมาขอตอบเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ที่ถามมาว่าอาชีพอะไรต่างๆ นานาได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ก็เขียนมาเลยค่ะ อยากรู้อะไรเขียนมาค่ะ ตอบค่ะยินดีตอบนะคะ ไอ้พวกที่ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องเขียนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ